สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการใหม่นะคะรายการเคลียร์ให้จบค่ะซึ่งจะมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ 11:15 น.นะคะประเด็นไหนดังประเด็นไหนเด่นนะคะจะมาเคลียร์กันให้จบที่นี่แบบตรงไปตรงมากับดิฉันดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของแขกรับเชิญที่บอกได้เลยว่า เพิ่งประกาศนะคะว่าจะเข้าประตูวิวาห์สดๆร้อนๆเลยกับเรื่องราวที่เขาต้องเคลียร์กันในวันนี้โลกหลายคนมี2ใบแต่ผู้ชายคนนี้มีถึง4ใบเขาทำได้อย่างไรขอต้อนรับคุณโก๊ะตี๋อารามบอยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีเจ้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นี่ถามตามตรงควรจะมาเอาชนะคนอื่นหรืออย่างไรเพราะชาวบ้านเนี่ยเขามีโลก1ใบโลก2ใบอันนั้นก็โดนด่ายับแล้วคุณจะปาไป4ใบอ่ะคือคุณทำได้ยัง
มันไม่ได้การชนะอะไรหรอกพี่บุ๋มคือหมายความว่าที่โลกสี่ใบก็คือเหมือนกับว่าเรากำลังคบสี่คน
แกคบ4คนเหรอโก๊ะตี๋
เขาแค่คบนะเจ๊คบนะต้องตีความหมายคำว่าคบให้ถูกต้องด้วย
เข้าใจแต่ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เห็นโก๊ะตี๋งานยุ่งมากเยอะมากทั้งหนังละครซีรีส์พิธีกรทุกอย่างแกฟาดหมดทุกงานน่ะไหนจะโชว์ตัวงานอีเวนต์เอ่ยอะไรเอ่ยแล้วแกมีเวลาไหนไปจัดไปโลก4ใบอะไรอย่างนั้นน่ะฮะ
โถเจ๊เดี๋ยวนี้มันก็มีทางออนไลน์ป่ะคือแบบ คือไลน์เอ่ยนู่นนั่นอะไรเงี้ยคือมันก็พูดให้ดูเวอร์โลกสี่ใบบ้า
ก็
สองคนนี่ก็ปวดหัวตายแล้ว
แต่นี่ก็คือเอาตามตรงก็คือ คบไว้4คน
ใช่เราคบสี่คนตอนนั้นนะ
มีใครบ้างมีโลกใบที่1คือใคร
โลกใบที่หนึ่งก็แน่นอนกวางนะครับแต่ตอนนี้ก็ตอนนั้นก็เหมือนว่า
กวาง
ละหองละแหงแล้วก็ทัศนคติหรือว่าวิธีคิดหรือว่าอะไรเราไม่ตรงกันแต่นี่ต้องบอกก่อนต้องพูดก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จบแล้ว
เคลียร์แล้ว
หนูเคลียร์มาแล้ว อันนี้เหมือนกับว่ามาเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟัง ไม่ได้ว่าตอนนี้มีอยู่นะเดี๋ยวจะแบบว่า
มาด่ากันกระดำไม่ใช่
จะมาด่ากันไม่ใช่ตอนนี้มีอยู่คือ เราก็
มีช่วงหนึ่งคือครบ4คนนะพูดอย่างนี้
มีช่วงหนึ่งเลยของชีวิตและเป็นช่วงแบบสั้นๆด้วย คือเรารู้สึก
ก็น่าจะสั้นนะเพราะถ้าคบนานกว่านี้ชีวิตแกสั้นแน่นอน
คือเรารู้สึกว่า คนเจ้าชู้ก็ทำยังไง คือปกติด้วยสันดานหนูไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วไง
แต่ก่อนเคยไหมเคย
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอ
ไม่มี
เหรอ
คือโอ้โหแต่ละคนนี่ คือรู้จักใครหรือคบใครก็จะนาน
เอางี้มาเคลียร์กันก่อนโลก4ใบเป็นใครบ้างใบที่1คือกวางนะ
แน่นอนน้องกวางแต่ว่าตอนนั้นก็ระหองระแหงกันอยู่คือ
ตอนนั้นคบมานานแค่ไหนแล้วตอนที่เริ่มมีโลก4ใบอ่ะคบ
คบมา4 ปี
4ปีแล้วถึงเริ่มมีโลกใบที่2
4 ปี
3 4
คือเริ่มแบบเริ่มงองแงงงองแงงเริ่มทะเลาะกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับเฟดตัวออกมาเราก็แบบว่า หรือว่าไม่ใช่วะหรือแบบ
เดี๋ยว ช่วงที่มีข่าววิวาห์ล่มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละ แล้วพอคนที่สองเราไปทำงานต่างจังหวัดก็ไปเจอคนนึง คนนี้ก็เป็นคนแบบอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ้ย
เหนืออีสานใต้กลาง
ก็น่ารักดี
เหนืออีสานใต้กลาง
อีสาน
อีสาน
คนที่สาม
อืม
เป็นนักศึกษา
อืม
อยู่ภาคกลางอันนี้ก็บังเอิญเจอแล้วก็เขาเหมือนแบบชื่นชอบเรา
อืม อือฮึ
ติดต่อไปทางจากผู้ใหญ่อีกคนนึง
เออ
คือผู้ใหญ่ที่เรารู้จักกันนั่นแหละและเป็นเหมือนแบบเป็นหลานสาวเขา
ค่ะ อืม
เป็นน้องไม่ใช่หลานน้องหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็คุยแต่อันนั้นคือไม่ได้หนักอะไรเท่าไหร่ก็คือคุยแต่แบบรู้สึกว่าก็แบบคุยเกินกว่าที่คนปุถุชนธรรมดา
เออ คนรู้จักทั่วไป
รู้จักทั่วไปคุยอะไรเงี้ย
ก็มีสวีทใส่บ้าง
นิดๆแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเยอะ
เออ แล้วคนที่สี่โลกที่สี่
คนที่สี่นี่อันนี้หนัก
ยังไง
อันนี้นี่เป็นเหมือนแบบ PR
อืม
ร้าน
PR ร้าน
อยู่ในกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ย
อ่าสวย
ประมาณนั้นแหม PR เจ๊มันก็ต้องสวยป่ะ
เออ สวยแซ่บ
คือแบบว่าไปถึงคืนนึงก็10 ดื่ม10 ดื่มอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
เออ
คือเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เที่ยวนะแต่ก็ได้ไป
เออเออ
ได้อยากลองเปิดโลกทัศน์
อ่ะ
เปิดทัศนวิสัยของตัวเองแบบว่าอยากรู้ว่าเอ้ยการเที่ยวกลางคืนเป็นยังไง
อืม อืมและสี่คนนั้นเนี่ยหมายถึงโลกสี่ใบเนี่ย คนโลกคนที่หนึ่งเนี่ยรู้ไหมว่ามี2 3 4
ไม่รู้สิจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
แต่ละคนรู้ไหมว่าเรามีโลกใบอื่นคนที่สองเนี่ยรู้ไหมว่ามีกวางอยู่
เอาไอ้กวางเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเพราะหนูเปิดตัวตั้งนานแล้วว่าหนูคบหากับกวางอยู่อะไรอย่างนี้
อืม อ่าฮะคือแสดงว่าคนที่สองที่สามที่สี่รู้หมดว่ามีคนที่หนึ่งอยู่
น่าจะรู้หนูว่ารู้เพราะว่าแต่เขาไม่พูดประมาณนั้น
แต่เขาไม่พูด
ก็ ที่หนักๆเลยเนี่ยคือ คน ที่แบบว่าเราไปเจอบ่อยพอสมควรก็น่าจะเป็นคนที่เป็น
อ่า อ่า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 
PR นี่แหละ
คนที่เป็น PR ถามตามตรงงานก็ยุ่งคบก็เยอะเอาเวลาไหนแจกจ่ายยังไง
นี่แหละ
เออ
อันนี้แหละคือประเด็น
เออ
ปวดหัว
เออ
หนูไม่คิดเลยว่าไอ้คนเจ้าชู้เนี่ยมันจะสบายใจได้
เออ
บอกเลยว่าเจ้าชู้ไม่มีทางสบายใจ
อันเน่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 บอกหนุ่มๆเลยนะ
บอกเลยว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนเจ้าชู้หรือว่าสันดานเจ้าชู้เนี่ยไม่มีทางมีเรื่องสบายใจในชีวิตแน่นอน
ไลฟ์เออ มันไม่ได้แบบตื่นเต้นเหรอเฮ้ยได้โกหกคนนั้นได้หลบคนนี้
ไม่ ตอนแรกหนูก็คิดแบบนี้เจ๊หนูก็คิดแบบนี้ว่าเอ้ยมันน่าจะแบบ
อืมอืมอืม ตื่นเต้น
ตื่นเต้นหรือว่าบริหาร
เออเออเออ
manage เวลาได้อะไรเงี้ย
เออ ได้โกหกคนนั้นหน่อยนึงว่าไม่ได้ไปทำงานแต่จริงๆอยู่นี่เออ
จริงๆแล้ว สุดท้ายแล้วคือสันดานหนูเป็นคนไม่ชอบไม่ใช่ชอบโกหก
อืม
เพราะว่าหนูจำไม่เก่ง
อืม
คนโกหกต้องเป็นคนจำเก่ง
อืม
วันนี้กูโกหกกับคนนี้ว่าอย่างนี้
ไปนี่
อีกวันนึงกูโกหกกับคนนี้ว่าอย่างนี้
อืม
ฉันโกหก มันต้องโกหกแล้วเดี๋ยวอีก4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งมาถามคนนี้ อ๋อใช่วันนั้นเป็นมันต้องจำเก่งแต่หนูเป็นคนจำไม่เก่ง
อืม อืม
คือหนูก็เลยเป็นคนสันดานเป็นคนไม่ค่อยชอบโกหกมีอะไรพูดตรงๆมีอะไรพูดจริงๆ
อ่าฮะ เออตอนนั้นคือตอนคบหลายๆคนมีทั้งสวยๆมีทั้งเด็กๆมันก็น่าจะสนุกสนานนี่แต่ทำไมถึงบอกว่าไม่สบายใจ
ปวดหัว
อืม
ปวดหัวไปหมดบอกเลยว่า คือ ศูนย์รวมของความปวดหัว
ยังไง
คือ4คนแน่นอน4 character 4เอกลักษณ์
เออ อ่ะใช่
ถูกไหมมันไม่ใช่คนคนเดียวกัน
อ่า
ไอ้คนนี้ คุยไปคุยมาไอ้คนนี้อยากกินนี่
เออ
นี่อยากกินมากเลยอยากกิน
เออ
เขาอ้อนแหละเหมือนแม่
เออเออ
อ๋อเหรอ
เออ
โอเคเดี๋ยวสั่งไปให้
เออเออเออ
ไอ้คนนี้
อยากได้เนี่ย
เนี่ยรองเท้าคือ
เออ
รองเท้าคุณน่ารักเนาะ
เออพอพูดคำนี้
ส่งมาในไลน์น่ารักเนาะ
เออ
ต้องกูป่ะเนี่ย
เอ
<laughs> ในความรู้สึกเราใช่ไหม
อเออ
ต้องเราแล้วใช่ไหม
เออเออเออ
พวกเขามันคงไม่ส่งไป หาแต่ละเพื่อนแต่ละคนแบบเหมือนสวัสดีวันจันทร์หรอกใช่ไหมเขาต้องส่งมาให้เราอะ
เออเออ เออ
มุ่งตรงมาที่เราต้องฉันใช่ไหม
เออ เออ
เราก็ ก็
โอนเงินไปให้
ไม่ก็ซื้อไปให้เขา
ซื้อไปให้
ส่วนมากหนูจะไม่เป็นคนไม่เปย์ไม่เปย์เรื่องตังค์
อ๋อแต่คือถ้าเกิดอยากได้ของซื้อของให้
ก็ซื้อของให้อยากกินอะไรก็ซื้อให้กิน
ก็เรียกว่าเปย์เหมือนกันนะ
ก็นั่นแหละแต่ไม่ได้แบบว่าเป็นเฮ้ยอยากได้อะไรเบอร์บัญชีมาโทรไปโอนไป
เออ
ไม่ใช่หนูไม่ใช่คนอย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่สายโอน
ไม่ใช่สายโอนคือ
เออ
ก็ หนักๆเข้านะมันเป็นแค่ช่วงหนึ่งที่แบบหนูรู้สึกว่า
ช่วงนั้นมันนานแค่ไหนไอ้โลกสี่ใบของเธอน่ะ
โอ้โหแค่3 เดือนนี้ก็นรกจะแตกแล้วพี่ พูดตรงๆ3 เดือนนี้ก็นรกแตกแล้วเจ้
เหรอ
โอ้โห สมองมีอะไรคนนี้ก็ต้องเคลียร์กับปัญหาเดิมอย่างกวางเนี้ย
เออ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 
ก็งองแงงงองแงมีปัญหากันเดิมน้อยอกน้อยใจนู่นเนี่ยอะไรเงี้ยเรา
ถามตามตรงตอนนั้นทำไมยังโฮกวางไว้อยู่ไม่ยอมเลิก
เพราะจริงๆแล้ว หนูเป็นคนที่แบบว่าเวลา เราคบกับใครแล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเวลา
อืม อืม
เราไม่อยากเสียเวลาคือ
ไม่อยากมานั่งศึกษาใหม่
ไม่อยากมานั่งศึกษาใหม่
อ่า
นี่แหละนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่แบบพอแล้ว
อืม
แล้วก็หันกลับมาคุยจริงจังกับกวางว่ายังไงเนี่ยลองคุยถึงปัญหา
คือ
เดิมๆที่ว่า
ไอ้คำว่าพอเนี่ยพอแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคือมันต้องแบบวุ่นวายมากจนกระทั่งแบบ
มันปวดหัวเจ้มันปวดหัวที่ว่างานเราก็ต้องทำ
อ่ะ
ถูกไหมแต่ละวันแต่ละวันเราต้องมีการทำงาน
อ่ะ อืม
ครอบครัวเราต้อง manage
อ่ะใช่
ทั้งลูกทั้งหลานทั้งแม่ทั้งอะไรเราก็ต้อง manage
เออ
แล้วไหนจะต้องมาดูแล
เออแต่ละ
คนนู้นคนนี้เอ้ยอะไรอะไรจ้าโอเคเดี๋ยวนี่
แต่ในเมื่อมันเลือก
ปวดหัว
แต่ในเมื่อมันเลือกได้ตั้ง4คนทำไมวันนั้นถึงเลือกกวาง
เพราะกวางดีที่สุด หนูพิจารณาไต่ตองแล้วผ่านสมอง เม็ดสระบึ้มในสมองหนูเนี่ย
<laughs> ที่แกสบายใจ <laughs> คือคำว่าดีทั้งหมดเนี่ยคือยังไงแล้วตอนที่เทคนอื่นบอกเขาไหม
บางทีบางครั้งเนี่ยอยากจะบอกว่าเราต้องการ เปิดตัวเปิดอะไรเงี้ยแบบว่าเราก็ไม่เอาของเก่าเลยถูกไหม
อืมอืม
เหมือนเราจะเอาตัวรอดอ่ะ
เออ
เราก็แบบพอละไม่เอาละ
มีการโทรไปเคลียร์สาวๆ3คนนั้นไหมว่า
อ๋อหนูเคลียร์หมดหนูเคลียร์หมด
บอกตามตรง
หนูเคลียร์หมดเพราะมันยังพูดตรงๆมันยังไม่มีอะไรเกินเลยเข้าใจว่าหนูเป็นคนที่แบบว่า
อ่า
รู้จักกัน
หลันลากัน
คุยกันต้องมาซ้ำกันหรือว่ามา something ทำลองไม่มีคือหนูเป็นคนที่แบบว่าเรื่องนี้หนูไม่
ไม่เน้น
เน้นเรื่องนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากแรด
เออ
เข้าใจไหมเราอยากแรดเราอยากบริหารตัวเราอยากลองดูที่ว่าเฮ้ยคนเจ้าชู้เป็นยังไงสุดท้ายไม่รอด
เอาละ คุณผู้ชมนี่คือบทเรียนเลยนะและนี่คือเขาเรียกว่าประสบการณ์ตรงจากผู้ชายที่พยายามเจ้าชู้มาช่วงเวลาหนึ่ง
ประสบการณ์ตรง ใช่
และนี่คือประสบการณ์ตรงของเขาบอกว่าไม่ work เลยไม่สนุก
ไม่รอด รับประกันว่าไม่รอดและไม่สนุกชีวิตไม่มีความบันเทิง
อ่ะ
คือมันต้องคอยหลบๆซ่อนๆคอยซ่อนอันนี้คนนี้ คอยโกหกคนนั้นคอยแบบต้องหาคิดวิธีสมองคิดครอบครัวสมองคิดเรื่องงานก็เยอะอยู่แล้วจะต้องมานั่งคิดเรื่องนี้
เออ ไม่สนุก
ไม่ไหวหนูก็เลยแบบมานั่งคิดกับตัวเองก่อน
เออ
หนึ่งตอนแล้วสิพอก่อน
เออ
มาถามตัวเองว่า มึงต้องการอะไรจากชีวิตไอ้โก้
เออ
มึงต้องการอะไรจากชีวิต
อืม
ต้องการความสุข
อืม
นี่คือความสุขที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า
เออ
ถามตัวเองว่าการที่มึงไปแบบไปกินเหล้าไปเมาแล้วก็ไป แอะมันคือความสุขที่แท้จริงของคุณไหม
ถ้าไม่ใช่ก็
ถ้าไม่ใช่พอ
พอก่อนเคลียร์ให้จบของโก๊ะเนี่ยนะคะเขาเคลียร์กับสาวๆในโลกอีก3ใบหลังเนี่ยอย่างไรโทรไปคุยเจอหน้าหรือซื้อของปลอบใจแล้วจบกัน
ครับ ซื้อของปลอบใจไม่ใช่
อืม
คุยตรงๆ คุยตรงๆพูดตรงๆเพราะว่าความจริงมันมีแค่อย่างเดียวบนโลกใบนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ความจริงมันมีอย่างเดียว
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้น
คนน่ะ <laughs> แม่
<laughs> เราก็แบบว่า โทร บางคนก็โทรบางคนก็ส่งข้อความคุยกันแล้วแต่
มีบางคนเล้าหรือแม่ไม่ยอมทำไมเขาผิดอะไร
ไม่หรอกเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรมันยังไม่มีอะไรเกินมันอยู่ช่วงแค่ช่วงศึกษาไงเจ้
เหตุผลที่ให้ทางนู้นพูดว่าอะไร
เหตุผลบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยพูดตามตรงเลยว่า
เออเออ
พี่ไม่ได้คบเราแค่คนเดียวนะ
สมมติ
สมมติว่า
เนี่ย
อารมณ์มันไม่ได้เจ๊
<laughs> กับฉันไม่ได้จริงๆใช่ไหมกับฉันแกคงไม่กล้า
คือ คือเราก็พูดแบบว่า
<laughs> เออ
คือเอาตรงๆนะนี่พูดตรงๆนะ
อืมอืมอืม
พี่คบอยู่ตอนนี้4 คนเราพูดกับเขาตรงเลย
โอ้ โอ้
เราคือหนึ่งในนั้น
เออ
แต่พี่รู้สึกแล้วว่า
อืม
ไม่ work ว่ะ
อืม
หนึ่งอะไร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 สองอะไรอะไรอะไรสามอะไรอะไรอะไรโอเคไหมถ้าเราจะจบเพียงเท่านี้เราไม่ต้องสานสัมพันธ์ต่อ
อืม อืม
ไม่ต้องมา โอเคถือตัวว่า เราเป็นคนคนหนึ่งที่เคยมารู้จักกัน
เออ
คนคนหนึ่งผ่านมาเพื่อรัก
<laughs> เออ
ไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน
เออมาเพลงมาเชียว
ก็ <laughs> เราก็พูดกับเขาตรงๆพูดกับเขาตรงว่าพี่รู้สึกว่าพี่อยากกลับไปเริ่มต้นชีวิตของพี่แล้วพี่อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้ว
อืม เขาต้องถามสิว่าแล้วพี่เลือกใคร
เอาพี่เลือกพี่มีคนที่พี่เลือกอยู่แล้วซึ่งคนนั้นไม่ใช่เรา
แกพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
แกไม่โดนตบเหรอโก๊ะ
เจ้หนูเชื่อว่าคนสมัยเนี้ยเขาไม่ได้คบเราคนเดียวหรอก เข้าใจใช่ป่ะ
เออ
เขาไม่ได้คบเราคนเดียวหรอกแต่คนที่มีเราคนเดียวคือกวาง
มั่นใจ
มั่นใจ 1,000,000%
อืม
คนที่เรารู้จักมา4 ปีแล้วรู้จักดีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงคิดยังไงวิธีคิดวิธีพูดเป็นยังไง
อืม
เรามั่นใจว่าคนคนนี้มีเราเพียงคนเดียว
อืม
เพราะฉะนั้น ไอ้คนอื่นเนี่ยเราต้องคอยมานั่งหึงคอยมานั่งแบบ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ เออ
คือแบบมันเลอะเทอะพอมานั่งไตร่ตรองกับสมาธิ แล้วสมองของตัวเองแล้วรู้สึกว่า
เออ
กูกำลังทำอะไรอยู่ถามตัวเองว่าโก๊ะมึงทำมึงเหนื่อยไหมมึงเก่งเหรอ
หลังจากเคลียร์โลก3ใบไปแล้ว มีการเข้าไปสารภาพกับกวางไหม
พูดเพราะพูดหมด
อืม
ทุกอย่าง
บอกเลย
บอกหมดทุกอย่างบอกหมดทุกคน
ว่าในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา
ใช่
พี่ทำตัวเจ้าชู้ยังไง
แล้วเรื่องของเรื่องคือผู้หญิงเนี่ยหนูเชื่อเลยว่ามันมีกลิ่น
เออ เออ มันมี sixth sense
มันมีกลิ่นแล้วไม่มีกลิ่นก็คือผู้หญิงกับผู้หญิงนี่บอกตรงว่า
จริง
ยอมจริงคือ
เออ
คนที่หนูไปจีบ add friend มาหากวาง
ไอ้ยะ
คุณพระช่วย
เออ
เข้าใจใช่ป่ะ
เออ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 อุ้ย
แต่กวางไม่รับเป็นเพื่อน
นั่นก็ไม่ธรรมดานะ
ก็ มันบ่งบอกอะไรบางอย่างว่าเฮ้ย
นาง
คุณก็ไม่ธรรมดา
ผู้หญิงนะปากบอกไปเถอะว่าไม่หวังหรอกค่ะไม่หวังหรอกอยู่อย่างนี้เงียบๆได้แต่ทุกคนไม่เคยที่จะอยู่เงียบๆหรอก
แน่นอน แล้วผู้หญิงนี่หนูรู้สึกว่าเหมือนส่วนใหญ่ด้วยเป็นตำรวจอินเทอร์เน็ตอ่ะ
เออ
โอ้โหหนูขออนุญาตยกตัวอย่างกรณี
เออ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 
แฟนเพื่อน
เออ
คนหนึ่งเพื่อนหนูนี่เป็นคนเจ้าชู้
เออยังไง
หนูก็เจ้าชู้ติดมันนี่แหละ
เออแม่ไปโทษเพื่อนนะแก
คือได้เชื่อมาหน่อย
เออเหรอ
คือ
เออ
แฟนเมียของเพื่อนหนูเนี่ย
เออ
โอ้โหมีกลิ่นนิดนึงไม่ได้นะ
เออเออเออยังไง
กลิ่นแค่กลิ่นนะ
เออเออ
เจาะเข้าไปใน Facebook
โอ้
ไปดูว่ามึงเป็นเพื่อนใครบ้าง
เออ
ใครมากดไลค์คุณ
อืม
แล้วไอ้คนนี้ทำไมต้องมากดไลค์บ่อย
อืม
ไอ้คนนี้กดบ่อยอย่างนี้เพื่ออะไรเข้าไปดู2 ชั้น3 ชั้น4 ชั้น5 ชั้น6 ชั้น7 ชั้นไอ้นี่มีญาติโกติกาใครเป็นอะไรยังไงมาทำไมมากดละโอ้
ดูว่างนะ
รู้สึกว่าเฮ้ย มันได้ขนาดนั้นอยู่เหรอเขาเรียกว่าตำรวจอินเทอร์เน็ต
เออ เออ
คือเจาะยับเลยล่ะ
เออเจาะเฉพาะคนรอบตัวผัวเนี่ยแหละ
คือ <laughs> นั่นแหละหนูถึงบอกว่าเฮ้ยมันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออเออ
ถ้าได้ขนาดนั้นเนี่ย
แล้วเดี๋ยว
ไม่เอาดีกว่า
แล้วกวางทำไหม
หนูก็ไม่รู้นะแต่หนูเล่นในพวกนี้ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเป็นไงเจ๊
แล้วกวางบอกใช่ไหมว่ามีคนแอดมาถึง
บอก
มีบอกเลย
นี่มีผู้หญิงคนนี้ add มานะ
เออใช่ไหม
พอเป๊ะใช่ <laughs> ใช่
<laughs> เออ
ใช่แต่จบแล้วเคลียร์แล้ว
เออ อ่ะ
แล้วเคลียร์บางทีมีอยู่คนนึงเคลียร์ต่อหน้าเลย
อืม ดังนั้นวันนี้ยอมรับไหมว่าเราก็เคยเป็นผู้ชายเร็วๆคนหนึ่งมาก่อน
จริงยอมรับช่วงหนึ่งเป็นผู้ชายเลวมาก แบบเลวอ่ะคือ แต่ก็อย่างว่ามันไม่ใช่นิสัยเราไม่ใช่นะคือพอทำแล้วอึดอัดแล้วณตอนนี้มองย้อนกลับไปว่ามึงทำได้ยังไงวะ
เอ้าแต่เขาเคยมีคำพูดนะว่าผู้ชายตลกมักเจ้าชู้
ใช้คำนี้กับหนูไม่ได้ใช้คำนี้กับหนูไม่ได้เพราะว่า
ยืนยัน
หนูเป็นคนรักเดียวใจเดียว
อืม
จริงๆหนูรู้สึกว่าการมีรักเดียวใจเดียวเนี่ยการซื่อสัตย์กับคนที่เรารักมันดีกว่าและที่สำคัญคือเอาเวลาที่เราเจ้าชู้
อืม
เอาเวลาที่เราไปหาเศษหาเลยหรือหาความสุขชั่วครู่เนี่ย ไปสร้างอนาคตหรือไปสร้างอย่างอื่นดีกว่า
แล้วที่บอกว่าเคลียร์ต่อหน้าเนี่ยคือยังไง
บางทีผู้หญิงเขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าพี่จะเลิกมาคุยกันดีกว่า
ไม่เชื่อว่าเราเคลียร์อดไม่อยู่เฉยๆฟั
เออเออเออ
ง อยู่ในเหตุการณ์ฟัง
เออ
ปั๊บฮัลโหลนี่นะเนี่ยตอนเนี้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วพี่อยู่กับกวางแล้วพี่โอเคนะเพราะเรายังไม่มีเกินอะไรเกินเลยกันถูกไหม
เออเออ เออเออ เออ เออเออเออ
ถูกไหมเราแค่จีบอยู่ในช่วงจีบอยู่ในช่วงคุย
เออ
โอเคพอเคลียร์ทุกอย่างก็จบ
เออ แต่เขาคือหมายถึงว่ามีเรียกร้องไหมไม่เอาทางโทรศัพท์ไม่เอาทางข้อความมาคุยกันก่อน
ก็เราคุยเราก็คุยกันทางโทรศัพท์เราคุยเราก็คุยทางข้อความเจอก็ไม่ได้เจอมากไอ้ที่เจอมากๆคือ
เออ
PR
ก็นั่นแหละแล้วตัว PR มี
หนูไปเคลียร์ตรงๆเลย
พากวางไปด้วยไหม
ไม่ไปทำไมล่ะโอ้เจ๊ก็ บ้าบอ เราเคลียร์เราบอกแล้วว่า
เออ
คือกวางอยู่เฉยๆ
อืม
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาเกือกกลัวกับชีวิตเร็วๆของผมเดี๋ยวผมจัดการให้
อืม อืม
และเดี๋ยวผมจะกลับมายืนที่เดิม
แล้วเขาเชื่อไหมกับสิ่งที่เลย
นี่แหละประเด็นคือเวลาคนเรามันมีแผล
เออ
แล้วอ่ะมันบางทีสะกิดเดี๋ยวเลือดจะออกสะกิดเดี๋ยวเลือดจะออก
อืม ใช่
ทำยังไงแล้วก็แต่เราต้องทำให้แผลนั้นหายสนิทด้วยการเลเซอร์ และระยะเวลาเท่านั้น
การเลเซอร์ของเธอที่เธอทำยังไงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะขอโทษเถอะจะวนไปอีก10เรื่องนะสามารถกลับมาสะกิดแผลเดิมได้ตลอดอ่ะ
ใช่แต่ หนูมีวิธีเจ้คือคนเราเนี่ยหนูจะบอกว่า คนอย่างหนูเนี่ยคือทำอะไรก็แล้วแต่หนูจะมีวิธีแล้วทำให้รู้สึกว่าเขาเชื่อใจได้
อืม
เขาเชื่อใจได้และระยะเวลาก่อนหน้านี้4 ปีที่คุณรู้จักกับผมมาเนี่ย
อืม
คุณเห็นว่าผมเป็นคนยังไง เรารู้กันอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าณช่วงนี้ผมบอกก็สารภาพตรงว่าอยากแรด
อืม
อยากลองคบคนอื่นดูบ้าง
อืม
เราก็พูดกับเขาตรงๆแน่นอน
เขาร้องไห้เสียใจไหม
ถูเละ
อืมใช้คำว่าเละเลยนะ
เละ แต่ก็อย่างว่าเละเราก็ประกอบขึ้นใหม่ได้อะไรก็แล้วแต่มันไม่ว่าจะ ใครชีวิตสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โก๊ะขอกวางแต่งงานหรือเปล่า
ก็ต้องจริงจังแล้วล่ะ
อืม
ต้องประกาศให้โลกรู้แล้วล่ะว่านี่คือแฟนแล้วนะ
อืม
และผู้หญิงคนนี้คือคนที่เราจะสร้างอนาคตร่วมกับเขา
เขาบอกไหมว่าเออเดินหน้าต่อได้แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ให้อภัยได้ 100%
คือเขาขอแค่ว่า ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกซึ่งหนูรับประกันได้เลยว่า
อืม
1,000,000% มันไม่มีอยู่แล้ว
อะไรคือสิ่งที่รับประกันได้
ก็สันดานหนูที่4 ปีที่เขารู้จักมาไง
อืม
เพราะถ้า4 ปีท่านนิสัยหนูไม่ได้เป็นแบบนี้
อืม
ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า รักเดียวใจเดียวเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเขาดูรู้อยู่แล้ว เพราะ4 ปีเจ้มันก็ไม่ใช่ว่าวันครึ่งวันหรือว่าเดือน2 เดือนที่เรารู้จักกันมานะ
อืม
ผ่านเหตุการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการเดินทางร่วมกันมา
ค่ะ
4 ปีกว่าเขารู้เลยแหละว่าเรานิสัยเป็นยังไง
อืม
เพราะฉะนั้น เราก็รับปากกับเขาแล้วก็ คือแล้วตรงๆนะหนูพูดกับตัวเองเลยเหนื่อย
อืม
ท้อคือไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเพราะฉะนั้น
มันไม่ใช่นิสัยเรา
มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบแล้วมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกแบบโอ้แบบ
เหนื่อย
เหนื่อย
อ่ะ
คืออย่าทำดีกว่าสำหรับหนูนะบอกตัวเองเสมอว่าไม่ใช่ทางเราอ่ะ
ที่โก๊ะตี๋จะต้องเคลียร์ให้จบจริงๆกับความรักที่เคยมีโลกหลายใบในอดีตจนกระทั่งต้องมาจบที่ผู้หญิงคนเดียวเมื่อต้องจบกับผู้หญิงคนนี้น้องกวางเขาก็ต้องมาสู่ขอจริงๆจังๆแล้วค่ะทำไมถึงเป็นอาต๋อยอาแตงไปเป็นเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่สู่ขอคะ
ผู้ใหญ่ คือต้องบอกก่อนว่า เราก็พ่อก็เสียชีวิตแล้วนะครับส่วนแม่ก็แก่แล้วเราก็รู้สึกว่าต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ที่พอที่จะมีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีน้ำหนัก
อืม
พูดแล้วก็พอจะรู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า
รบกวนอาต๋อยกับอาแตงซึ่งเป็นภรรยาของอาต๋อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปคุยกับทางผู้ใหญ่ของน้องกวาง
อืม การสู่ขอน้องกวางอันนี้เป็นรอบแรกหรือรอบที่สอง
ขอนี่รอบแรกเลยครับ
รอบแรกเลยเคยคุยเรื่องแต่งงานก่อนหน้านี้ไหม
รอบแรกเลย อ๋อเคยมีก่อนหน้านี้พอคบมาได้สัก2
อืม
ปีกว่า3 ปีหนูเคยพูดกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของทางฝั่งกวาง
เกินไว้
เกินว่าหนูอยากมีครอบครัวแล้วนะหนูอยากแต่งงานแล้ว
อ๋อ แต่ยังไม่ได้มีการสู่ขออย่างเป็นทางการ
ใช่ยังไม่มีทีนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็บอกว่า น้องยังเด็กอยู่เลยแล้วก็ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ
อืม อืม
การที่คนเราสองคนก็รู้จักกันแล้ววันหนึ่งจะต้องมาใช้ชีวิตแบบคู่ผัวตัวเมียเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนไหม
อ๋อ ให้เรียนรู้กันไปก่อน
น้าว่าแม่ว่าโกว่ามันยังเร็วเกินไปโอเคก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยระยะเวลาเนิ่นนานมา
อืม อ๋อ นั่นคือช่วงนั้นช่วงก่อนที่จะมีโลกหลายใบด้วย
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นนะคะพอตอนไปสู่ขอบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คือ ก่อนที่จะมาสู่ขอเนี่ย
เออ
คือเราก็พูดกับแม่ไว้แล้วล่ะเพราะหนูก็ไปหาแม่น้องกวางบ่อย
ค่ะ
ไปหาโกบ่อยไม่ได้มีโอกาสเจอกับโกเจอกับแม่น้องกวางเนี่ยก็บอกว่าแม่
ค่ะ
หนูว่ามันก็นานไปแล้วนะ
อืม
เอาอย่างเอาไหม หลังๆเนี่ยคือกลายเป็นว่าผู้ใหญ่ <laughs> คือกลายเป็นว่าทางฝั่งเขาก็ถามว่า
เอายัง
เอายัง
เออ
<laughs> เอายังอะไรเงี้ย
เออ
คือเขาก็นานแล้วเขาปีที่6แล้วไง
อ่า
มันก็น่ะ
ก็นานจริงๆแหละ
เอายังเราก็บอกได้ครับพร้อมแต่ยังก็ปีหน้านะ
อืม
ปีหน้าไหมอะไรเงี้ยก็บอกเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวปีหน้านะแม่
อืม
ก็ ก็บอกเขาไปแล้วสุดท้ายเราก็พาผู้ใหญ่
สุขออย่างที่ภาพที่เห็น
ไปสู่ขออย่างเป็นทางการครับ
เป็นบรรยากาศที่แบบดูเป็นทางการเครียดๆหรือชื่นมื่นหรือตลก
ชื่นมื่นแล้วทุกอย่างรวดเร็วจบเหมือนไม่ได้เป็นการไปสู่ขอเหมือนไปกินข้าวกันอ่ะ เพราะเราไปกินข้าวกัน
ค่ะ
แล้วก็อาต่อยไปก็บอกว่า เชื่อไหมว่าอาต่อยพูด ทุกอย่างจบภายใน ไม่เกิน10 นาที
เสร็จสับ คุณแหมก็เจอพิธีกรระดับประเทศไทยขนาดนั้น
เคลียร์หมดทุกอย่างแต่ไม่แต่ว่าเคลียร์ทุกประเด็นเลยนะ คือ
อาต่อยพูดว่าไงประมาณไหนประมาณไหน
อาต่อยก็บอกว่าอ่ะก็วันนี้มาเข้าเรื่องเลยนะว่าก็เห็นว่า เนี่ยทางฝั่งโก๊ะก็โตแล้วเป็นนี่นี่นั่นแล้วทางฝั่งกว่าเด็กทั้งสองคนก็ได้รู้จักกันมานานอะไรนี่นี่นั่น
อ่า
แล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาสู่ขออย่างเป็นทางการลูกสาวให้กับโก๊ะก็เหมือนหนูก็เป็นเหมือนลูกอาต่อยคนหนึ่งคือหนู
อืม
ว่าเหมือนเป็นพ่อคนที่สองของหนูอ่ะก็คุย
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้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 ผู้ใหญ่ทางนี้เห็นสมควรว่ายังไงไหนลองพูดให้ผมฟังสิ
ผู้ใหญ่ท่านก็ ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเขาก็จะพูดกันเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องวิธีคิด
อ่า
เรื่องวิธีการใช้ชีวิต
อืม
เรื่องคู่เพราะว่าแน่นอนคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขามีชีวิตคู่กันมาก่อนเรา
ค่ะ อืม
เขาบอกอ้าวถ้าแต่งแล้วยังไง
อือฮึ
อ้าวกวางจะอยู่ที่ไหน
อืม
โกะจะทำยังไง
ตกลงรายละเอียดกัน
ก็ตกลงประมาณรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลยแบบว่าอาก็บอกว่าก็พูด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 ไปเพราะอาเนี่ยรู้จักหนูหมดทุกอย่าง
ค่ะ อ่า
อาต่อยเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเหมือนแบบไม่ได้เหมือนเป็นเหมือนเจ้านายลูกน้องมันมากกว่าคำว่าเจ้านายลูกน้องคืออาเนี่ยเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวหนูเองทุก
ค่ะ
ๆ อย่างว่าอะไรพอเราทำไม่ดี อะไรพอเรารู้สึกว่าเกินเลยไปอาก็จะปรามว่าอันนี้ไม่ดีนะลูกจะทำแบบนี้นี่นั่น
อืมอืม
อาก็จะรู้หมดว่าหนูเป็นคนยังไง
ค่ะ
อาก็พูดก็บอกกับทางครอบครัวทางนั้นไป
อ่า
อ่ะติดอะไรไหมไหนลองมาคุยกันที่ว่านู่นนั่นก็แป๊บเดียว
แต่งที่วางแผนไว้คือแบบไทยๆง่าย
คือมันไม่ได้เวอร์วังอลังการเลย
ๆเออ
งานแต่งของหนูมันก็ไม่ต่างแต่ประเด็นคือ หนูรู้สึกว่า มันเป็นวันแห่งความสุข
อืม
คนที่มาอยู่ร่วมงานมันก็ต้องมีความสุขด้วย
ค่ะ
คุณเคยไหมครับ กับปัญหาที่ เวลาไปงานแต่ง
อ่าฮะ
ตามโรงแรมหรูๆหรืออะไรต่างๆนานาเลิกแล้วต้องโทรหาเพื่อนเอ้ยมึงกลับบ้านเลยเปล่าหรือว่าเวลาข้าวต้มก่อนไหม
อืม
กินข้าว
อืม
เพราะไปงานแต่งไม่ได้กินอะไรเลยหิว
อืม
คือ
เราเอาประสบการณ์ที่เราเคยไปงานมา
งานแต่งหนู
เออ
มันจะเป็นงานแต่งแบบไม่ใหญ่มากเป็นเล็ก ๆ แต่แบบว่ามีความสุข
อืม
อบอุ่น
อืม
มีแบบเหมือนดนตรีในสวน
อ่า
แล้วก็มีนักร้อง
อ่าฮะ
สักคนสองคน
อืม
แล้วธีมงานก็คือจะเป็นแบบงานวัด
เหรอ
เวลาคุณไปงานวัดคุณแต่งชุดแบบไหนมางานแต่งได้เลย
เฮฮาสบายสบาย
สบายๆไม่ต้องมาใส่สูทผูกไทชุดราตรียาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง
อืม <laughs> ไม่เอา
คือเข้ามาที่หนูคิดไปนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหน
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
หนูคิดว่าเป็นแบบเป็นงานแต่งแบบอบอุ่นอบอุ่น เล็กๆ แล้วก็ พอเข้างานมา มีแบบมีซุ้มปลาโป่งเงี้ยมีซุ้มสอยดาว
งานวัด
มีซุ้มสอยดาวมีของรางวัลแจกให้กับคนที่มาในงานพอเข้ามาปุ๊บถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ปุ๊บคุณยังไม่ต้องทำอะไรไปหาอะไรกินก่อนเลยเพราะ
สนุก
หนูจะมีเหมือนเป็นมหกรรมครัวคุณต๋อยเล็กๆเพราะฉะนั้นก็จัดงานแบบอบอุ่นแบบเป็นงานวัดคือกลางๆแบบว่าใครแต่งชุด
กลาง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  สบายสบาย
สบายๆมา
เอาอย่างนี้ท้ายสุดนี้ขอคำมั่นสัญญาหน่อย ที่ให้กับน้องกวางไว้บอกเขาไว้ว่าอย่างไง
คือก็หนูบอกกวางว่าทุกอย่างเนี่ย ก็จะทำให้ กวางเชื่อมั่นในตัวหนูเพราะว่า ทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ ต่อให้พูด ใครก็พูดได้ สวยงามคมบาดใจพูดแล้วขนลุกพูดแล้วใครก็พูดได้แต่สำหรับหนูเนี่ยหนูว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอ หนูก็ทำให้น้องกวางเห็นตลอดเวลาว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมพูดมันเป็นเรื่องจริงหนูอาจจะพูดไม่ถึง10หนูอาจจะพูดแค่4แค่5แต่การกระทำหนูเกิน
นะเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้ต่อไปนะคะและขอให้มีความสุขที่สุด
ขอบคุณมากเจ๊
กับช่วงชีวิตความรักและขอให้รักกันตลอดไปนะจ๊ะ
ขอบคุณครับสมพรปากครับ
เอาละค่ะขอบคุณมากๆสำหรับโก๊ะตี๋อารามบอยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับเจ๊ขอบคุณครับ